สบายดีทุกคนมื้อนี้บ่าวเสียงจะพาทุกคนมาเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ ขัวอู้ของบ้านสำทองเนาะเขาเจ้าตอนนี้เขาเจ้าก็มีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงขัวงามแล้วเนาะเพราะว่าขัวเก่าหันมันจะโลกเนาแล้วก็ไปบ่ได้แล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้น่ะอากาศหนาวแห้งแล้วบ่าวเสียงก็จะพาทุกคนย่างเลาะไปชมเบิ่งบรรยากาศที่น้ำซำแล้วก็ขัวอู้หันเนาะแต่กี้บ่าวเสียงเคยไปถ่ายคลิปมีแต่ คลิป มีแต่ขั้วเก่าๆโลกๆเนาะแต่ว่าตอนนี้งามแล้วแล้วก็พัฒนาแล้วทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะแต่ก็ทุกคนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพเลยมื้อนี้ก็คือวันพุธ วันพุธของเดือน ของเดือนสิบสองแล้วทุกคนอากาศหนาวแห้งเนาะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ องศาแล้วก็หลายคนที่อยู่ใกล้จากพ่อจากแม่ก็อย่าลืมซื้อเสื้อกันหนาวมาพากพ่อพากแม่ได้เด้อเพราะอยู่บ้านเฮานี่อากาศหนาวแห้งแล้วก็ฝนตกแล้วเนาะเนี่ยทุกคนไปไปเที่ยวชมเบิ่งนำกันว่าเขาจะอัปเดตขั้วงามแล้วก็มี มีคนไต่ไปมาหาสู่กันหลายเลยทุกคนเนาะนี่ก็คือทางไปบ้านสำทองทุกคนไปเที่ยวชมนำกันเลยก็ก็จะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเสียงแด่เด้อทุกคนเนาะนี่ ขัวอู้สวงเลยยากก้อนนั่นบ่าวเสียงเคยมาถ่ายคลิปเพราะว่าจะเป็นขัวใหม่แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนจากไม้มาเป็นเหล็กแล้วทุกคนจะแน่นหน้าแล้วก็คุณภาพจะลี่ขึ้นงามขึ้นกว่าเก่าเนาะนี่ อันนี้ก็คือในแต่กี้นี่โอ้ยเป็นทุ่งนาหมดแต่ตอนนี้เป็นบ้านเป็นเฮือนเป็นตัวเมือง สวยงามเลยทุกคนเนาะ
ได้ไฟซะเท่าแลดมีมีดได้ตั้งแหละ
มีดโอ้มีดพวกใหญ่ๆเลย
โอ้
มันมันมันเฮ็ด
โอ้ยขัวอู้งามเลยเนาะวันนี้เนาะ เส้งใต้ไปมาเนาะ ป้าทุกคนเข้ามาอัปเดตคืนปรับปรุงเนาะนี่แต่ต้นเศร้าเนาะเขาจะเบิ่งกวดกาคุณภาพ ของครัวโอ้ยสำบายแล้วเนาะโอ้ทาซี่ทาซี่ไม่อีกทุกคน บรรยากาศวันนี้อากาศเย็นแห้งเนาะทุกคนเอ้ยนี่โอ้งามเนาะ งามเลยเลย โอ้เขาจะจะมาอัปเดตงามแล้ววันนี้เข้ามาซ้อมแป้งครัวอู้นี่ไปสู้บ้านสำทองแล้วก็ ไปห้าบ้านเมืองเก้านั่นก็คือทาง สำเตอนั่นเองเนาะไปมีวัดเก้าวัด แก้ทางนี้แหละเนาะป้าคนงามไปมาหาสู้สะดวกสบายเนาะ ป้าทุกคนเอ้ยโอ้มันนี่นี่ลมเย็นแหงเด้อนี่เนาะลมแหงเนาะ เบิ่งน้ำซ้ำเด้อน้ำซ้ำน้ำซ้ำก็ใส่แห้งนี่ไปทางนี้ก็เป็นบ้านซ้ำทองเนาะเดียวซ้ายก็ขึ้นเมื่อสู้บ้านเหล่า ป้าทุกคนเอ้ยอากาศน่า ป้าเนาะอากาศเย็นแห้งเนาะ โอ้งามบ่เสียงก็ครั้งทำอิฐเนาะที่ว่าไหลมาไต่ขั้ว อู้นี่เนาะขั้วอู้ที่ว่าเพิ่นปรับปรุงใหม่สินะ บรรยากาศงามเลยเนาะ นักเรียนก็ย่างมาเนาะย่างมา โอ้งามหลายเนาะ น้ำซำเขตนี้จะเป็นวังสงวนเด้อเขตวังสงวนจะมีป่าไร่เนาะ เบิ่งผู้สาวย่างมานี่เนาะ บรรยากาศงามสุดเลยเนาะแล้วก็วิวก็งามอีกเนาะน้ำซำใส่น้ำซำก็ใส่แหงและอากาศก็หนาวลมบีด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 มาเลยทุกคนเนาะนี่ ทุกคนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพไปเด้อเมืองซำใต้มื้อนี้ก็คือสิบสามองศานั่นเองทุกคนเนาะ อืมเขาโอ้บ่เสียงมาเลยลืมเบิ่งเนาะน้ำมันติดเชื้อเลยเนาะ เขาเจ้าจะมีทุนมาแป้งคืนงามๆบัดนี้เนาะขี่รถก็สบาย โอ้คักเลยเนาะ ซ้ำกับไรขั้วไหม้ทุกคนเนาะเพื่อเขาเจ้ามาอัปเดตคืนนี้ซ้ำกับไรขั้วไหม้ น้องๆบ้านอยู่กันเลยไอ้ถามได้น้องอยู่กันเลยบ้านนะ ลมวีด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 เลยเนาะลมวีดวีดอากาศหนาวแฮง ตอนนี้นักเรียนเขาเจ้าก็เลิกโรงเรียนมาเนาะ กลับบ้านกลับเฮือน ไต่ขั้วงามสบายเนาะวิวก็งาม ชมวิวไปฟอร์มเลยเนาะ แต่ว่ามาใต้นี่ระวังเสือติดน้ำมันเนาะ เขาจะจะทาน้ำมันกระแลบ ผู้สาวน้อยก็มายิ้มๆอยู่เนาะนี่ ผู้สาวน้อยเลิกเรียนแล้วเนาะอ้ายๆเนาะยิ้มๆอยู่เนาะ <laughs> ป้าลมบิดบิดบิดทุกคนเลยนุ่งเสื้อรักษาสุขภาพไปเด้อเนาะอากาศหนาวแฮงมื้อนี้อยู่ที่เมืองซำใต้แล้วก็มีฝนตกเลยนะถ้าบ่มีฝนก็บ่เฮงแต่ว่าฝนตกแด่ ขั้วนี้ได้มาตรฐานดีเลยเนาะเพราะว่าจะมี อ่า รถหุ่นไลก็ไปได้สำบายเนาะรถหุ่นไลรถต๊อกๆอิหยังน่ะรถไทยน่ะเนาะก็ไปได้ สาวน้อยสำทอง จีน้องไปบ้านวะ
ไปเรือน
ไปเหือนเหือนอยู่บ้านบ้านเลย
สังทอง
บ้านสำทองยังใกล้วะลุงนี่ไปนะน้อง
ยังไกล
ยังใกล้ <laughs> จักจักลัก <laughs> เฮ้ยยิ้มยิ้มอยู่เนาะ ป้าสมบิวไว้พร้อมเลยนี่นะน้ำซำ น้ำซำแล้วก็ทางนั้นก็บ้านพันสะบ้านทุกคนงามงามเนาะวิวงาม งามได้เด้เนาะโอ้ยอย่าอายกองอ่ะ <laughs> โอ้ยสาวน้อยอายอายกองเนาะ ชมวิวงามๆเนาะทุกคนเนาะทางนี้ก็ไปบ้านสำทองในสาวน้อยย่างมากับสาวน้อยเนาะ สาวบ้านสำทอง แล้วก็ชมวิวเบื้องตัวเมืองซำใต้เนาะ เพราะว่าจะเป็นจุด วิวพอยต์แห่งหนึ่งที่สวยสดงดงามก็คือเมืองซำใต้นี่ทุกคนเนาะ นี่ทางนี้ก็จะแม่นขัวอู่ข้ามน้ำซำ อากาศมื้อนี้นะโอ้ยทุกคนในหนาวแฮงเนาะ หนาวแฮงอีหลีเด้อ ทางไปบ้านสำทองนี่ก็จังเป็นทางดินแดงเนาะทางดินแดง แล้วมีโอกาสบ่าวเสียงจะไปรีวิวบ้านสำทองให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ นี่ก็คือสาวมง ไปโรงเรียนมาเนาะมื้อนี้เขาเจ้าเรียนการทหารเด้ เขาเรียนการทหาร ทางนักเรียนเขาเจ้าเนาะ สบายดีสาวๆ <laughs> สาวมงกระโปรงลาย